Can I have a ticket to the moon, please? นะครับ ผู้ชายคนนี้มาถึงถามผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนนี้เลยตอบว่า Sorry sir, the moon is full just now. นะต้องทำเป็นเสียงผู้หญิงหน่อยทำไม่ได้นะคุณครู ก็เลยแปลว่านะครับ ผู้ชายคนนี้แต่งชุดเป็นเหมือนมนุษย์ต่างดาวมาเลย ก็เลยมาบอกว่า ฉันจะซื้อตั๋วไปดวงจันทร์มีไหมครับ ผู้หญิงคนนี้ก็เลยตอบว่าเสียใจด้วยค่ะ ตั๋วไปดวงจันทร์ตอนนี้เต็มแล้วค่ะนะแปลว่าอย่างนั้น ตลกแล้วยังครับนักเรียน ก็น่าตลกอยู่หรอกครับ เพราะว่าใครจะไปซื้อตั๋วไปดวงจันทร์ล่ะครับนะมันไม่ใช่อยู่ใกล้แค่หอนาฬิกานะครับ <laughs> โอเคครับ ตบท้ายด้วยมุกตลกของแบบฝึกหัด เอาไปต่อครับผมหน้าที่ สิบสอง นะครับ เข้าในเนื้อเรื่องกันเลยคำสั่งบอกว่าให้ read and complete ให้อ่านแล้วก็ให้ทำให้สมบูรณ์นะครับ คุณครูก็เลยว่าจงอ่านและทำให้สมบูรณ์เพราะเป็นประโยคคำสั่ง ก็คือเอาประโยคเหล่านี้นะครับ มาเติมลงไปครับว่า no we haven't นะครับ เป็นต้นมาเติมลงไป A คุยสนทนากับ B นะครับ A ว่า good morning, how are you นะครับ สวัสดีตอนเช้าเธอสบายดีไหมนะครับ how are you B ก็เลยตอบว่า I'm fine นะฉันสบายดี thank you ขอบคุณมากมาก A ก็เลยว่า how do you come to school แปลว่าคุณมาโรงเรียนอย่างไรนะครับ you คุณ come มา to สู่ school โรงเรียน how อย่างไร do ไม่ต้องแปลนะครับ เพราะเป็นกริยาช่วย I walk สั้นๆก็คือฉันเดินมาโรงเรียนนะครับ Have we got assembly today? Assembly แปลว่าเข้าแถวหรือแปลว่าประชุมกันนะครับนะ Got นะครับ เป็นช่อง สาม ตามหลัง verb to have นะครับ แปลว่ามีนะครับ we พวกเราพวกเรามีการเข้าแถวหรือมีการประชุมกันหรือไม่ today วันนี้นะครับ No we haven't นะครับ ไม่มี What class have you got this morning? What class แปลว่าชั้นเรียนอะไรนะครับ uh, have you got this morning have you got ที่ uh, what class have you got เนี่ยแปลว่าคุณเรียนวิชาอะไรนะครับ โทษทีครับ ไม่ได้แปลว่าชั้นเรียนอะไร What class have you got แปลว่าคุณเรียนวิชาอะไรวันนี้ in the morning this morning ในเช้านี้ I have got แปลว่าฉันเรียนนะครับ วิชา English ภาษาอังกฤษ and Maths แล้วก็วิชาคณิตศาสตร์ and you แล้วเธอล่ะเรียนวิชาอะไร I have got geography and science ฉันเรียนวิชาภูมิศาสตร์ และก็วิทยาศาสตร์คำแปลทั้งหมดก็อยู่ข้างล่างนี้นะครับ นี่นะครับ ไปต่อครับผม ข้อสองครับ read and complete read ให้อ่านนะครับ and และ complete ทำให้สมบูรณ์ use โดยการใช้ the word คำศัพท์ in the box ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะครับ ชื่อหัวเรื่องก็คือ Welcome to Springfield Primary School นะครับ Primary School แปลว่าโรงเรียนระดับประถมนะครับ Welcome to แปลว่ายินดีต้อนรับสู่ Spring Springfield ชื่อโรงเรียนนะครับนะ Springfield Primary School โรงเรียนประถม Springfield Welcome to Springfield Primary School ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียน Springfield โรงเรียนระดับชั้นประถม Springfield Our school is large and modern โรงเรียนของเรานั้นใหญ่โตนะครับ large and modern และก็ทันสมัยนะครับ There are แปลว่ามีนะครับ ตามด้วยคำนามพหูพจน์ก็คือ about ประมาณนะครับ แปดร้อย students ก็คือมีนักเรียนจำนวน แปดร้อย คน and there are นะครับ และก็มี about ประมาณนะครับ twenty-four students in each class each แปลว่าแต่ละ class แปลว่าห้องเรียน แต่ละห้องเรียนนั้นมีนักเรียน ยี่สิบสี่ คนนะครับ twenty-four students Our school นะครับ school โรงเรียน our แปลว่าของพวกเรา has got นะครับ แปลว่ามีนะครับนะ หรือเรียนนะครับ เรียน เรียนวิชา science อ่ามีตัวทีนะครับนะ has got ตรงนี้แปลว่ามี a science lab science lab แปลว่าห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์นะครับ หรือห้อง lab ทับศัพท์ไปเลย หรือห้องทดลองวิทยาศาสตร์ a แปลว่าหนึ่งห้องนะครับ A music room นะครับ มีห้องดนตรีอยู่หนึ่งห้อง และ a gym นะครับ มีโรงยิมอยู่อยู่หนึ่งหนึ่งห้องนะครับ There is also a computer room นะครับ มีห้องคอมพิวเตอร์อยู่หนึ่งห้องด้วยนะครับ a แปลว่าหนึ่ง also แปลว่าด้วยเหมือนกัน With twenty-four computer ซึ่งมีคอมพิวเตอร์อยู่ ยี่สิบสี่ เครื่องนะครับ ตัวทีครับ ตรงนี้คุณครูแปลผิดว่าสามารถเรียนได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ใช่นะครับ มีคอมพิวเตอร์อยู่ ยี่สิบสี่ เครื่องนะครับ ที่บริการคอมพิวเตอร์ที่นะครับ มีมีคอมพิวเตอร์ ยี่สิบสี่ เครื่องครับโทษทีครับ With twenty-four computers. Our teacher are great. คุณครูของพวกเรานั้นดีมากๆนะครับนะ great แปลว่าดีมากๆ ไม่ได้แปลว่าใหญ่นะครับ We are happy at our school. พวกเรามีความสุขมากๆนะครับ ที่โรงเรียนของพวกเรา Happy เป็นคำคุณศัพท์นะครับ ใช้คู่กับ verb to be นะครับ และ verb to be นั้นไม่ต้องแปล are ไม่ต้องแปลนะครับ happy แปลว่ามีความสุข และแล้วจบหน้าที่ สิบสอง นะครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.